เอ่อในกรณีที่อยากจะทาบริเวณใบหน้าแล้วมีแต่สเปรย์ให้ใช้ ก็จะแนะนำให้สเปรย์ไปที่มือค่ะ แล้วก็ค่อยทาบริเวณใบหน้านะคะ โดยที่หลีกเลี่ยงการทาบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆ
FDA Podcast Parents Tips หนึ่งศูนย์หนึ่ง คู่มือพ่อแม่มือใหม่ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ ORYOR
สวัสดีค่ะ พบกับ FDA Podcast Parent Trip หนึ่งศูนย์หนึ่ง คู่มือพ่อแม่มือใหม่ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ ORYOR ค่ะ สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ สเปรย์และยาทากันยุงเด็กเล็กควรระวัง โดยวิทยากรของเราท่านเป็นอาจารย์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงสรินทร์ศิรินาม สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าวิธีป้องกันยุงกัด เราควรป้องกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ก็มีทำได้หลายอย่างนะคะ การที่ไม่ให้ยุงกัดเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะ เอ่อ อย่างในบ้านเราเนี่ย เอ่อ เราแนะนำให้ใส่แขนขายาวเพื่อป้องกันผิวหนังที่ออกมาจากนอกร่มผ้านะคะ แต่ทีนี้พอเป็นเมืองร้อนเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง ก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเสื้อผ้าเนื้อบางนะคะ นี่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องออกไปในที่ที่มีความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มถุงเท้าแล้วก็รองเท้าที่หุ้มส้นอะไรพวกนี้ด้วยเวลาออกไปนอกบ้านนะคะ เอ่อ อย่างที่สองเนี่ยก็คือใช้พวกอุปกรณ์กันยุงอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ การป้องกันแบบ physical นะคะ เช่นนอนในมุ้ง หรือว่าในมุ้งชุบสารเคมีอะค่ะ แม้จะเป็นบริ เอ่อ เวลากลางวันเนาะ เพราะว่าบางทียุงบางชนิดเขาก็หากินในเวลากลางวันด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สามเนี่ยก็คือใช้พวกยาทากันยุงอะค่ะ หรือว่าสเปรย์กันยุงพวกนี้เป็นต้นนะคะ บางบ้านอาจจะมีเพิ่มใช้ยาจุดกันยุงนอกบ้านในกรณีที่อยู่ในบริเวณที่มีความเสี่ยงเรื่องของยุงชุกชุมร่วมด้วยนะคะ อีกอย่างนึงคือนอกจากป้องกันให้ยุงกัดแล้วอะค่ะ เราป้องกันไม่ให้ยุงเกิดด้วยเนาะ การป้องกันไม่ให้ยุงเกิดก็คือกำจัดพวกแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเงี้ยค่ะ หรือยุงชนิดอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในภาชนะที่มีน้ำขังต่างๆรอบบ้านในบ้านเนี่ย ยุงสามารถไข่ได้หมดเลย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเทน้ำออกนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเทน้ำออกเราต้องขัดเอาไข่ยุงอะออกไปด้วย เพราะว่าบางทีน่ะต่อให้มันไม่มีน้ำเลยแต่ยุงเขาไข่ไปแล้ว พอยุงไอตัวไข่ยุงเนี่ยมันสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้เป็นเวลาหลายเดือน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความสะอาดด้วยเวลาที่เทน้ำออกนะคะ หรืออีกอย่างนึงเขาก็จะแนะนำให้ใช้สารเคมีอะค่ะ เพื่อฆ่าลูกน้ำในบริเวณที่เราไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ หรือว่าใส่ปลาที่สามารถกินลูกน้ำยุงลายได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
นี่คือวิธีการนะคะในการป้องกันยุงกัดหรือว่าป้องกันเบื้องต้นเลยง่ายๆค่ะ แล้วอย่างนี้เราควรมีวิธีในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงในเด็กยังไงบ้างคะ
ยากันยุงเนาะ เออค่ะ
ใช่
ก็ อ่า อย่างแรกคือโดยทั่วไปในเวลาที่จะใช้ยาทาอะไรกับผิวหนังเราเนี่ย ก็คือทดสอบการแพ้ด้วยการทาบริเวณท้องแขนก่อน ทาหรือพ่นบริเวณท้องแขนนะคะ แต่ทีนี้ของเด็กเนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่เอ่อเราควรจะให้ผู้ใหญ่เป็นคนทาให้ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราเทผลิตภัณฑ์ลงไปในมือเด็กนะให้เด็กเขาทาเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีจะมีช่วงที่เขาชอบเอามือไปจับหน้าจับตาขยี้ขยี้ตาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอันตรายได้นะคะ แนะนำให้ผู้ใหญ่เป็นคนทาให้เนาะ ก็ทาหรือพ่นบริเวณนอกร่มผ้านะ ทาเท่าที่จำเป็นนะคะ เอ่อในกรณีที่จะใช้สเปรย์จริงๆเราแนะนำอยากให้เป็นใช้เป็นยาทามากกว่า ถ้าเป็นสเปรย์โดยเฉพาะสเปรย์ที่มันพ่นได้แรงอะค่ะ มันก็จะฟุ้งง่าย ก็จะเป็นอันตรายต่อเด็กนะคะ เอ่อในกรณีที่อยากจะทาบริเวณใบหน้าแล้วมีแต่สเปรย์ให้ใช้ ก็จะแนะนำให้สเปรย์ไปที่มือค่ะ แล้วก็ค่อยทาบริเวณใบหน้านะคะ
อืม
โดยที่หลีกเลี่ยงการทาบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆต่างๆ เช่นริมฝีปาก หรือว่ารอบดวงตา หรือว่าบริเวณแผล
อืม
นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่กลับสู่บริเวณที่ไม่มียุงกัดแล้ว อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดผิวหนังตามปกตินะคะ ด้วยน้ำหรือว่าเอ่อและสบู่ค่ะ
แล้วเรามีข้อห้ามของการใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงในเด็กไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นข้อห้ามโดยทั่วไปทั่วโลกเลยเนาะ เขาจะ strict ตัดที่อายุประมาณต่ำกว่า สอง เดือนลงไปนะคะ แต่บาง บางที่บางประเทศ strict มากก็อาจจะขึ้นมาที่น้อยกว่า หก เดือน เด็กอ่อนคือไม่แนะนำให้ใช้
อืม
อ่า จะแนะนำให้ใช้เป็นวิธีป้องกันแบบ physical อย่างอื่นนะคะ เช่นการสวมเสื้อแขนขายาว พวกเนี้ยนะคะ ใส่ถุงเท้า นอนในมุ้งนะคะ เอ่อ หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมอะค่ะ ซึ่งจริงๆปกติบางทีพ่อแม่ก็จะเอ่อ concern เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
กลิ่นหอมพวกนี้ดึงดูดยุง
ท้ายสุดเลยค่ะอาจารย์ข้อควรระวังของการใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงในเด็กดีกว่า
ค่ะ ก็จริงๆก็คือใช้เมื่อจำเป็นเนาะ พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสารเคมีใช่ไหมคะ ถึงจะได้รับการรับรองแล้วว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันยุงเนาะ เราก็เลยจะแนะนำให้ใช้อย่างดีเลยเนี่ยใช้แค่วันละครั้งก็พอ
อืม
นะคะ หรือถ้าจำเป็นจริงๆต้องออกไปในบริเวณที่ยุงมันชุมจริงๆเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะใช้ได้หลายครั้งแต่โดยรวมไม่ควรเกินวันละสามครั้ง แล้วก็ที่สำคัญไม่ควรใช้ปริมาณมากเกินไป มันไม่ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันยุงนะคะ เอ่อ วิธีง่ายๆเลยคือดูตามวิธีใช้ที่บนฉลากอย่างเคร่งครัดนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆก็คือลองดูว่ามีที่ฉลาก อย.ติดไว้หรือว่ามีเลขที่รับแจ้งอันนี้ก็จะช่วยทำให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็บนฉลากเนี่ยมันก็จะมีเขียนสารที่ออกฤทธิ์ในการป้องกันยุงอะค่ะ ก็จะแนะนำทั้งชนิดสารต่างๆที่ใช้เนาะ
อืม
แล้วก็ความเข้มข้นอันนี้สำคัญนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสารเคมีที่เรานำมาใช้ในการป้องกันยุงที่จะเจอตามฉลากได้บ่อยเนี่ยคือสาร ดี อี อี ที อะค่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็จะเขียนความเข้มข้นไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณพ่อคุณแม่พลิกฉลากอ่านดูเนี่ยก็จะมีเขียนยกตัวอย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ดี อี อี ที อันนี้มันไม่ได้แปลว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน ความเข้มข้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพแต่ จะหมายถึงว่าปกป้องได้นานเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ดี อี อี ที ก็จะป้องกันได้ สอง ชั่วโมง หรืออย่างมากสุด
อืม
สี่ ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนะคะ ก็ควรระวังในการใช้ในเด็ก คือไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้สารที่มันเข้มข้นมากเกินไปนะคะ เอ่อ ในเด็กเนี่ยจริงๆ ถ้าใช้โดยทั่วไปนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เอ่อ ในเด็กโตก็อาจจะอย่างมากไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่ามากละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะกันได้นานขึ้นนะคะ เช่นประมาณ ห้า หรือไม่เกิน แปด ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ความเข้มข้นที่น้อยๆนะคะ ส่วนสารอื่นๆเนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะฮิตเนาะก็คือพวกสารสมุนไพร เพราะพ่อแม่รู้สึกว่า
อืม
เออ เป็นสารสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติแล้วรู้สึกสบายใจ เออ ไม่ใช่สารเคมีน่าจะปลอดภัย
ออร์แกนิกนะคะ
ออร์แกนิก ใช่แต่ว่า
<chuckles>
เอ่อ จริงๆแล้วถ้าสมุนไพรที่มีการรับรองว่า เออ สามารถป้องกันยุงได้อะค่ะ ตอนนี้ก็จะมีในกลุ่มของพวกน้ำมันตะไคร้หอม
อืม
นะคะ ซึ่ง เอ่อ จริงๆก็มีประสิทธิภาพ แต่ก็อย่างที่บอกเนื่องจากมันไม่ใช่สารเคมี เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการออกฤทธิ์มันก็อาจจะไม่นาน เช่น สอง ชั่วโมงอาจจะเริ่มแบบค่อยๆจางไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็สามารถใช้ในเด็กได้ถ้ากังวลมาก แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังว่าจริงๆตะไคร้หอมมันก็ไม่ได้มีการรับรองว่าเออใช้ในเด็กอายุเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยดี แต่โดยทั่วไปแล้วก็แนะนำไม่ให้ อ่า เด็กที่อายุต่ำกว่าสี่ขวบลงไปเนี่ยก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงเป็นต้นนะคะ
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีการดูแลหลากหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูข้อควรระวังด้วย เพราะว่าเด็กยังเป็นวัยหนึ่งที่เซนซิทีฟ
ค่ะ
ในการดูแลคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็ควรจะใส่ใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แล้วก็ยาทากันยุง
ค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสาร ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพดีๆจาก อย.อย่าลืมกดไลค์และติดตามเราได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย FDA Thai ค่ะ ใน YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ ไลน์ at FDA thai หรือสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ORYOR ดอท คอม ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แพทย์หญิงสรินศิรินามมากๆที่มาเจาะลึกข้อมูลดีๆ และหวังว่าสาระดีๆในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้ดิฉันและอาจารย์ต้องลาไปก่อน เจอกันได้ใหม่ใน FDA Podcast ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ